สบายดีพี่น้องสบายดีลุงป้าเมื่อสุขุสุคนมื้อนี้มานั่งซุมนุ่มพี่น้อง <laughs> กับน้องๆหลายๆคนพี่น้องเอ้ย
สบายดีจ้าพี่น้อง
อ่ะสบายดีป้าลุงมาสุขุสุคนมาแล้วไหม
สบายดีล่ะ
มาละ
สบายดี
เออพอง
เอาละ
พองละ
พอน
เบิ่งเบิ่งสบายดีกันละ
สบายดีลุงป้า
เออสบายดีลุงป้าเออไอติมสบายดีหรือเปล่าเจ้าโอ้วันนี้สองพี่น้องนี่ขึ้นมาลิ้นนำพี่น้องขึ้นมาลิ้นน้องอนนท์กันเลยเอาซื้อขนมขนมแล้วก็เป็นน้ำเย็นน้ำยางในสู่เพิ่นกินพี่น้องอานนท์ก็คือคืนได้พี่หนุ่มเห็นอ้ายเห็นยังมาลิ้นนำแล้วก็ม่วนเพิ่นก็
เสียงหัวสิจะอ่อยสิว่าบ่ล่ะ
จอกก็มีอยู่สามอัน <laughs> เปลี่ยนกันกินอ่ะเปลี่ยนกันกิน
กันกิน
จบ
ปกติก็อยู่ห้องกันคนเดียวกันนนก็เหงาเลยมื้อนี้อ้ายเอื้อยมาลินนำ
ดีได้
กินได้ขนมเนี่ย
มันกินแล้วล่ะเอามาสู่กินอะไรกินแล้ว
เอาล่ะ
อานนท์
น้องพรแม่นบ่ล่ะ
อานนท์
ไปสิพร
ใส่เจ้าของช่องสวัสดีก็ลูก
อ๋อน้องพรอ่ะ
อืม
นนท์ <laughs> เต้น
ฮะฮะ
ใส่
มาดีมาดี่
นี
มาดีมาดีลุงป้า
น้องพรเนาะ
นอน
ชื่อเพิ่นคล้ายคือกันพี่น้องสามีเกินบ่ถือ
นอน เอ้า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 
ใส่ภายในแล้วได้กินภายในแล้ว
อ้าว
แบบ
สองคนบ่ได้กินก่อน
ไปสิกินก่อนน้องลุงก็ได้เอ้าตามตามคิวตามคิวจอกมีบ่หลายเด้อพี่น้องมีสามอัน
อ่ะอ่ะให้น้องลูกก่อนอ่ะ
<laughs> ต้องเปลี่ยนกันกินอ่าส่วนแก้วนี่มันจะจอกปะ <laughs>
ชนแก้ว
หรอ
คืออะไรมื้อนี้อากาศเย็นนะพี่น้องจ๋าก็เลยอันนั่งชุมนุมชื่อน้ำมันเย็นมากินของหวาน
กำลัง นั่งลิ้นพี่น้องพอดีน้องเพิ่นมานั้นเนาะเพิ่นไปเฮือนน้องนัดก่อนนะ
เพิ่นกำลัง
<laughs> แล้วก็เลยมาลิ้นพี่ต่อ
ไปอันหน้าบ้านเห็ดรีบรอรีบรออยู่ห้องไพ่เอาไปเอาไป
คลิปรอรีบรออยู่หน้าบ้านคิดว่าผู้ใดไม่ใช่ว่าผู้
มาลิ้นละมื้อน่ะเด้
เพิ่นมาลินน้ำเอื้อย
นอนนอนนอน
สาวมิงเปิดหนังให้เบิ่งแล้ว
เพิ่นมักเบิ่งเบิ่งหนัง
ว่าล่ะ มักบ่ หนังยังจะเปิดหนังให้น้องเบิ่งเลย
หนังอันบาร์บี้
ไหน เบิ่งก่อน
เพิ่นมักเบิ่งเพิ่น
บาร์บี้บ่
นี่เบิ่งเบิ่งขัดเอา
กินได้ไป
โอ้ บ่อยากเห็นนะเออเห็นอยู่อยู่
มันมานั่นมันมืดลูกบ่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 
โอ้โลบ่เห็นของเอ้ยบ่เห็นของเอ้ยลูก
ของเอื้อยลูกเอื้อยกินเด้อน้องนนท์ก็กำลังซนเลยพี่น้องจ๋านั่นนั่น
เอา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 
นี่อันเด้
เอาอืม
มักเบิ่งหนังบาร์บี้วะ
ดึงดังงาน
ให้น้องเบิ่ง
ให้เอื้อยเบิ่งลูกเจ้ามันเบิ่งบ่เป็นลูกเอ้ย
น้องลุงนี่กินกินได้ไหมล่ะขนมล่ะ
เบิ่งบ่เป็นลูก
น้องลุงจะได้ละขนมล่ะกินละขนมเออแกะกินโลแกะกินโลเลย
มานั่งชุมนุมกันมื้อนี้ก็เป็น
ไปชุมนุมหลายคนม่วน
เป็นอันวันอาทิตย์จ้าพี่น้องมื้อนี้มื้ออื่นก็น่าสิอัน
วันหยุด น้องลุงกับพักโรงเรียน
ไปโรงเรียนแล้วมื้ออื่นก็
มื้ออื่นก็เงียบแล้วมื้อ
มื้ออื่นก็มื้ออื่นคือสิบ่มีไผ
ตึงตึงตึงตึ ตะลึง
ไอ้
พี่น้อง เรากุ้งกับวนไปวนมาที่นี่แหละพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
อ้าวมัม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 น้องอนนท์
โอ้ยเสียงเพลงกระดังแท้เนาะเสียงเพลงเนาะ
เพลงกระดังดัง
เข้าเข้าตัวลิขสิทธิ์หมดแล้วบ่จักนี่
อืมบ่ขายแล้ว
ครับว่า
ขนมที่ฉันขายได้ยังเงินเขายังขาย
บ่เล่นลูกเอ้ยนี่นี่จะอันนี้อันไป
กล้องกระบูบาพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
ไปเลยไปเลย
โอ้ยน้องอนนท์ป่วนคักพี่น้องมื้อนี้
น้องอนนท์ปน
อ้าวอ้าวมีหมูมาหลินน้ำเนี่ยอ้าว
มันเห็นอันเห็นอายมาลินน้ำแน่แห้งแห้งดื้อเด้
ห้องใส่ นัดกินเห็นเอื้อยกับอายย่างว้าวพี่น้องเอ้ยกระแดะได้เพิ่นนี่ <laughs> มักได้มีหมู่ลีลาแบบนี้มักได้เพิ่นได้
เจ้ากะอ่าวันเสาร์อาทิตย์ว่างๆกัน
ไป
งานมาลินพี่ล่ะเอ้ย
ยังมาเรียน เอาแสงขึ้นให้น้องอีกเอาขึ้นจำรถเห็นอยู่บ่ฮะ
จำเลย
จำแล้วบ่โอ้
เป็นนำโทรศัพท์
โทรศัพท์บ่อยากแจ้งเนาะ
โทรศัพท์บ่ค่อยแจ้งเป็นอันนั้นบ่ล่ะเดี๋ยวๆคนมือ
ยัดประหยัดแบตน่ะนะบ่ต้องใส่ประหยัดแบตดอก
หมดเป็นคือ
เออๆ เบิ่งรถจากเบิ่งหนังเจ้ากดเบิ่งรถเลย
เอ้า
อร่อยมากเลย โอ้โอ้
อ่ะเออเออนี่นี่นี่
โอ้ ฮัลโหลฮัลโหล อานนท์มานี่
ขี้แก้มลูกขี้แก้ม
เบิ้งเบิ้งเบิ้งไหนแกะเด้อ
ดื้อเด้อพี่น้องสังเกตว่าคันว่ามีคนหลายเนี่ยนะเพิ่นสิดื้อแล้วเพิ่นออกอาการแล้ว
อืม
คันอยู่กับพ่อกับแม่นี่ก็บ่ปานใด
ปันไหน ว่าแล้วมึงอยู่ดิเนาะเอ้ย จามเดี๋ยวเป็นหวัดเลย
เอ๊ะ
เอ๊ะ เจ้าพากันกินข้าวแล้ววะล่ะ
หมูยังอ่ะมาเนี่ย
วันนั้นล่ะ ยัง
กินแต่เว้นผมก็ไม่อยาก
จองไอ้น้องเนี่ยกินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว ต้มไก่เนาะ
อืม
เบิ่งนางม่วนแล้ว
ปะ ปะให้พ่อใหญ่อยู่อัน
เราไปเอาใหม่เราคนใหม่
อยู่ผู้เดียว แล้วไปแบกไม้
เออแล้วคนคู่มือแมันบ่
เขาเสียเลยแล้วมืออื่นเขาก็จะไปเห็นเลยแล้วก็มาค้นให้เนาะ
เออแม่นเลยแม่น
แม่นล่ะเราก็ขนมาไว้มื้ออื่นนี่เตรียมเตรียมเฮ็ด
กะ อันซามิงซามิงกับน้องนั่นกับกับบ่ได้ลงไปแล้วพี่น้อง
ไปบ่ได้พี่น้องว่าเข้าไปในป่าเลิกแหน่อานนท์ก็ยังน้อยก็บ่อยากพาไปบ่ได้พี่น้อง
ไปบ่ได้ แม่นก็คิดย่านๆ
ย้านยุงย้านหยังนี่แหละพี่น้อง ก็หลายสิ่งหลายอย่าง
อยากไปนะเพิ่นอยู่เบิ่งเพิ่นอยู่อยากไปก็ไปไปบ่ได้
เจ้าส่งใจไปก็พอแล้ว
ผัวไปแทงก็พอแล้ว
เออส่งใจไปก็พอ
โอเค ส่งแหงจิตแหงใจไปเอาเลยนี่ลูกนี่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 กินยังบ่ได้หมดเลย
อันว่างว่างใดนี่ก็ ค่อยไปก็พาน้องๆเพิ่นอนามัยอนามัยห้องอนามัยเรือน
อืม
ไปเด้อเติดอยู่
ไปบางคำเลยค่ะหาอนามัยอีกหมดจุน
อืม
อ่า
จื้อ
มันจะเจอ บ่ได้ไปบ่ได้ครั้งได้พับไปเลยปอผมอะ
แล่นบ่ หมดแล้ว
งาม
เย็นให้น้องนัดอยู่นี่
เลิศแล้วบ่อยาก
เอาไปอ่ะ เอาน้องไอติมจะเอาบ่ล่ะ เอาไอติมล่ะ
เอาซะเอาคนเอาคนละจอกเลยคนละจอกเลยให้ไอติมเลย เอา พี่น้อง ลิ้นของฝากเอ้ยฝ่ายเอามาให้เพิ่นมากมากเพิ่นหน่อย
ผลิตเลยกะตึ้ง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 ไปน้ำไปใช้ไปใหญ่ไปใหญ่
นี่เป็นขนมอันไอ้ฝ่าย
เอาเอามาสู่น้องกินน้ำ เด้อไอ้ฝ่ายเด้ออันนี้ขนมเจ้าเด้อนะมาสู่น้องกิน
โอ้ยให้ดมหน่อยว่า
เพิ่นมาก
จะอยากไป
แล้ว
นี่ของน้องลุงเพิ่นว่าอันยังเหลืออีหยังล่ะเหลือแต่คุกกี้มันบอก เหลือแต่คุกกี้ เพิ่นว่าเพิ่นมักเพิ่นมักกิน
เอาคลิปก่อน
เหลือคุกกี้มาพี่ลูกเนอะเอ้ย นอนนอนมานี่ลูก
อ๋อดมนะ
ว้ายน้องนัท
ได้ละเออเป็นไม่ได้เนี่ย
เปิดให้น้องด้วยเปิดได้หมดบ่
เป็นน้ำอันนั้นลักเก้าได้โทรศัพท์เป็นลัก
เน็ตเน็ตบ่ดีบ่
เก้า
หาเบิ่งด้วยเปิดเปิดให้น้องเบิ่ง อ่ะเปิดเปิดไหมเปิดไหมเอาตอนไหมให้น้องซะ กำลัง ตั้งใจเบิ่ง
มึง มา
อยู่เลยยังอยู่เลย
อย่าแล้ว มามา มามา
นี่
มึง ไปมึงมา เอาไปมึงมาแม่
ไปให้น้องแล้วไปใกล้ๆให้น้องแล้วน้องเบิ่งเอง
เดี๋ยว อ้าวเบิ้ง เจ้าหน้าที่จะ
อ่ะน้อง
เอาไปกันขึ้นมาบน
เอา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 นั่นนั่น
ฮะ
เจ้าหน้าที่เอาไปกันขึ้นมา
อ่ะขึ้นมาเล่นพี่แหละวันเสาร์อาทิตย์อยู่นะมันเหงาบ่มีคนขึ้นมาเล่นอยู่หรอก
มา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 อยู่ตรงคอยพี่ไว้คอย นอน
มามาลูกหน่อย มาเอ้ยลูกมา
อ้าวลูกนั่นเอ้ยผมขี้ดื้อกูแน่นะ
ก่อน อย่างเงี้ยเอาเกิบให้เอื้อยมาดิ
ไป
เก็บพอเก็บพอเก็บแม่
มาดาว
อยากหยอกเอื้อยได้เหมือนกันฮัลโหล
มึงเหรอมามึงมึงมึงตัดเล็บมึงตัดมึงมึง มึง
อะไรพี่น้อง น้องอานนท์หาอย่างยังลูกนะหาแล้วแล้ว
สบายดีลุงป้ายังลูกสบายดีลุงป้ายัง
ไปลูกไปดีไปดี
ลูกสบายดีลูก
ฮะ
ฮะ สบายดียังฮะ มาลูกสบายดียัง
อานนท์กับม้วนมื้อนี้ เอื้อยอ้ายมาเล่นน้ำเฮาอ้าวเต้นให้เอื้อยเบิ่งเอง มาลูกมาเอาลูกเข้ามาเอาลูกเข้ามา มาให้ลูกอยู่ใกล้นั่นละอย่าตก
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เข้ามา
เฮ้ยมาเบิ่งน้ำเอื่อยพี่เบิ่งเอื่อยเบิ่งยังไงเออเอ้ยเบิ่งหนังการ์ตูนลูก
ภาคไทยบ่นะการ์ตูนเจ้า
เออ
โอ้ภาคไทยเข้าใจอยู่ซั่นเนาะ
ว่าแต่อัน เล็กหน่อยเบิ่งยังซามินกับเบิ่งดีกัน มักเบิ่ง
สามีก็มักเบิ่งอยู่
เป็นหนังที่แบบว่าเนาะแบบ เบิ่งแล้วมันผ่อนคลายอะนะ
ไว้ตัวนี้มาคอยตัดมือจะมา
แทนแทนแทน
แม่มือมา
โตยังไง โตยังโตบัว บู
เบิ่งพี่น้อง สามสี่พี่น้องนั่งเลี้ยนๆนี่พี่น้อง
หากันนั่งกิน
อันนี้เอาทีแรกเลยน้องยังนี่น้องอานนท์
อืมน้องอนนท์
อันนี้ก็ได้ซะน้องมิงวะนี่
แม่นใจน้องมิง
แล้วก็น้องยังนี่น้องยังนี่เสื้อเหลืองเสื้อเหลือง
เสื้อเหลืองอ่านน้องน้องพรบ่
น้องทอง
น้องพร
ล่ะน้องทองอ๋อ
น้องทองน้องแล้วก็น้องพร
น้องพรแล้วก็น้อง
น้องลุงคนน่ารักแล้วก็น้องไอติม
พร อืม
ท้ายสุดก็น้องอานนท์อันจับกล้องกับน้องกุ้ง
น้องนะน้องกุ้ง อืม เอ้ย เออให้แม่บ่
อันนี้นะซะ
ไม่
น้องบ่นี่เอื้อยเด้นี่เอื้อยบ่กุ้งนะพี่น้อง
เอาเอาเอา อ่า เอาข้างลูกละเอ้ยมันเป็นอะไรเนี่ย
โอ้ยหยอกน้อง ตกใจน้อง
อะไรไปจะได้ได้เนี่ย
เอ้า บอกลาพี่ลาน้องเด้อบัดนี้บอกลาลุงป้าเด้อบัดนี้
มาดูมา
นอนนะลูกมา
มามามาลาลุงปากลูกอ่ะ
คลิป
ให้น้องรันลาบ่
เออน้องนันลากันเลยนะ
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องน้องอานนท์รัชชานนท์หน่อยเด้อจ้า
แม่นจ้าก็
บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบาย
อ่า น้องนัท ที จี เอส อ่า
น้องนิว ที เค เอส พ่อวัน ที เค เอส จ้า น้องลุงคนน่ารัก
ค่ะ
น้องลุงคนน่ารัก
แม่นจ้า
บ๊ายบายแน่
ลาลุงป้าไปก่อนนะจ้าสวัสดีบ๊ายบายละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้า
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย